สวัสดีค่ะ มองเห็นกันไหมคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาอยู่ที่ชายทะเลนะคะ เห็นไหมคะ ให้ดูวิวนิดนึง ค่ะวันนี้นะคะ ก็ก่อนหน้านี้มาแชร์กันเรื่องการลดความอ้วนครั้งสุดท้ายนะคะ แต่ว่า สัญญาณที่บ้านสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ ก็เดี๋ยวมาแชร์ต่อกันนิดนึงนะคะ ทำยังไงให้การลดความอ้วนของเราเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็ อันดับแรกก็คือเรา ให้การออกกำลังกายแบบ สม่ำเสมอ ทุกวันนะคะ อาจจะเป็นวันหนึ่ง 5 นาที 10 นาที หรือว่า 15 นาทีนะคะ หรือว่าถ้าเราว่างก็ออก เป็นครึ่งชั่วโมง หรือว่าเป็นชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ว่าให้ทำทุกวันและก็สม่ำเสมอนะคะ ค่ะ แล้วก็ ให้เรา กินอาหาร ที่เราชอบนะคะ เช่นว่าเราอยากกินเบเกอรี่มื้อเช้านะคะ ก็ให้เรา ลดข้าวมื้อเช้าไปนะคะ แล้วก็มากินเป็นเบเกอรี่แทน หรือว่ามื้อเที่ยงเราอาจจะกินชาไข่มุกกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ เราก็ ก๋วยเตี๋ยวเราอาจจะไม่ใส่เส้นนะคะ กินเป็นเกาเหลาแล้วก็กับชาไข่มุกแทนนะคะ ก็ปรับได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะกิน อาหารตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ปรับตามการทำงานของเรานะคะ เช่นว่าเราทำงานกะเช้านะคะ ก็ให้เรากินมื้อหนักเป็นมื้อเช้านะคะ ถ้าเราทำงานกะตอนเย็นนะคะ ก็ให้กินมื้อใหญ่เป็นมื้อเย็นนะคะ ก็ปรับกันไปตาม การทำงานของเรานะคะ ถ้าเป็น ทำงานตอนช่วงเช้านะคะ ตอน มื้อเช้าเนี่ยเรากินเต็มที่นะคะ พอมื้อเย็นเราก็กินแค่โปรตีนผักผลไม้นะคะ ถ้าเราทำงานกะเย็นนะคะ ก็มื้อเย็นนะคะ เราก็ กินหนักมื้อเย็น แล้วก็ พอตอนดึกเราก็กินแค่โปรตีนผักผลไม้นะคะ ก็จะทำให้เราไม่อ้วนขึ้นนะคะ แล้วก็ เราต้อง ลดความอ้วนที่เลือกที่เรารู้สึกสนุกนะคะ เพราะว่าการที่เราเครียดเนี่ยจะยิ่งทำให้เรากินบ่อย แล้วก็ ทำให้เรานอนไม่หลับ แล้วก็ทำให้รู้สึกเบื่อไม่อยากออกกำลังกายได้นะคะ ก็เลือกเอาที่เราสนุกนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราลดความอ้วนได้แบบ เป็นการลดความอ้วนครั้งสุดท้ายที่เราจะไม่กลับมาอ้วนอีกนะคะ ก็คือการให้เราเลือกกินอาหารที่เป็นอาหารหลักมากกว่าอาหารเสริมนะคะ เพราะว่าการที่เรากินพวกอาหารเสริม เช่น L-Carnitine นะคะ ที่ช่วยให้เรา ลดความอ้วนเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ความรับผิดชอบในเรื่อง การควบคุมอาหาร การออกกำลังกายจะลดลงนะคะ ก็พยายามกินอาหารหลัก แล้วก็เสริมด้วยอาหารที่เราขาด เช่นว่าถ้าเรากินโปรตีนไม่พอ เราก็อาจจะกินโปรตีนเพิ่มนะคะ ถ้าเรากิน วิตามินไม่พอนะคะ ก็เช่นว่า เราอาจจะ กินวิตามินซีนะคะ ในผลไม้เนี่ยทำให้เราได้น้ำตาลไปด้วย เราก็อาจจะกินวิตามินซีที่ว่าเป็นอาหารเสริมแทนนะคะ เพื่อไม่ต้องมีน้ำตาลเยอะขึ้นนะคะ ค่ะก็ ลองดูกันนะคะว่าการที่เรา อยากให้การลดความอ้วนครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะ ไม่กลับมาอ้วนอีกนะคะ ก็คือทำให้สนุกและก็ทำให้เป็นนิสัยนะคะ ก็ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เลือกกินอาหารที่ชอบ แล้วก็ปรับให้เป็นอาหารที่ลดข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ แล้วก็ เลือกกินพวกอาหารหลักมากกว่าอาหารเสริมนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ พากันมาเที่ยวทะเลนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แต่ว่ามันใกล้จะค่ำแล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ให้ดูวิวนิดนึง ยังเห็นคลื่น ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า จะมองหน้า ไม่เห็นแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันครั้งต่อไปอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ